สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ครับผม จะมาสรุปหลังเลขลาวออกครับผมเนาะหรือว่า ลาวพัฒนาครับผมนี่ครับ เลขออกครับผม 801 049 ครับผมเนาะ บนออก 049 ครับผมล่างออก 10 ครับผมเนาะ นี่ครับ เจ้าแรกครับผม ของปู58หรือว่าปูสมดีหรือว่าปูขุนครับผมเนาะหรือว่าปูสิบครับผมปูเดียวกันครับผม บอกเขาครับผมเนาะ เจ้าแรกบอกเขาครับผม ต่อมาครับผมของ แม่เพชรครับผมเนาะ นี่ครับผม เขาแค่ เก่าครับผมเนาะตัวร่องครับผมเก่า นี่ครับ ต่อมาครับผมเนาะ ของปูซีหาครับผม ของปูซีหา เก้ากับศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับผม9แล้วก็0ครับผม เด่น0รอง9ครับนี่ครับ เข้าทั้งบนและล่างครับผมเนาะแต่ว่า จับคู่บ่เข้าครับผม บ่น่าเชื่อครับผมเนาะ วันจันทร์เลขลาวออกครับผม9481มื้อนี้ก็มาออก1049ครับผม งวดที่แล้วล่างออก94งวดนี้ล่างออก บนออกครับผมว่าพี่ครับเนาะ บนออก49ครับผม ผมว่าเอาเลขไทยมาออกครับผมเนาะ4994ครับผม2งวดติดต่อกันแล้วครับผมนี่ครับ จับคู่บ่เขาครับผมแต่ว่า วิ่งหลุดครับผมเนาะเข่าครับผมของปู45ครับ ต่อมาครับผม ของผมเองครับ ผมให้เด่น0รอง3ครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมนี่ครับจับคู่บ่เขาครับผม น่าจะออกครับผมเนาะ14ครับผมเนาะ09ครับผม เสียดายมาก แต่ว่า2ตัวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผมพลาดยากครับผมโอกาสพลาดมีอยู่ครับผมแต่ว่าพลาดหน่อยครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับผม ได้ประมาณหมื่นกว่าครับผมเนาะกำไรครับผม จับคู่บ่เขาครับ ต่อมาครับ ตอบมาเลย ของ พ่อแต้มครับผมเนาะของพ่อแต้มครับ วิ่งลูดครับผม เด่น0รอง9ครับเข้าทั้งบนและล่างครับผมเนาะ ล่างออก10ครับผมบนออก49เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะวิ่งลูดครับผม พ่อแต้มจับคู่ให้ครับนี่ครับ ให้01ครับออก10ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ นี่ครับผม ต่อมาครับผม เบิดละครับผม มีห้าเจ้าครับผมเนาะ มีของพ่อแต้มครับผม แล้วก็ของผมครับผม เข้าครับผมเนาะ ถือว่าเข้าครับผมนี่ แล้วก็ของปู่ 45 ครับผม บนล่างครับผม แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ของแม่เพชร เข้าตัวรองครับผมเนาะ เข้าแค่ 9 ครับผม สุดท้ายครับผม ของปู่ขุนหรือว่าปู่ 58 ปู่สมดีครับผม บ่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับผม บ่น่าเชื่อครับผม เลขลาว เอาเลขไทยมาออกครับผมเนาะ วันจันทร์ออก 9481 ครับผมเนาะ มื้อนี้ออกครับผม 1049 ครับผม ผมว่าล็อกแท้ <laughs> แต่สุดท้ายนี้ครับผมเนาะ ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้โชคๆ ครับผม หมานๆ ครับผมเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ได้อยู่ครับผม มื้อนี้ครับผม หมื่นกว่าครับผม